อยากเริ่มเลี้ยงนกกระทาระหว่างซื้อไข่เชื้อกับซื้อพ่อแม่พันธุ์แบบไหนดีกว่า มีมือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับที่มีความคิดว่าอยากจะลองฟักไข่นกกระทานะครับแต่ยังไม่รู้ว่าระหว่างที่เราไปซื้อไข่เชื้อมาเนี่ยกับซื้อพ่อแม่พันธุ์มานะครับแบบไหนจะดีกว่านะครับเพราะว่าจุดประสงค์ในการเลี้ยงก็คือต้องการที่จะฟักไข่นะครับแล้วก็ให้มีนกกระทาตัวผู้แล้วก็นกกระทาตัวเมียนะครับแล้วก็จะนำนกกระทาตัวผู้ไปขายเป็นนกเนื้อนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าระหว่างซื้อไข่เชื้อมานะครับกับซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากการซื้อไข่เชื้อก่อนเลยนะครับ ข้อดีข้อที่1ของการซื้อไข่เชื้อนะครับนั่นก็คือเป็นการทดลองการตลาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งไข่เชื้อมาใช่ไหมครับสมมุติว่าเราสั่งมาฟักแค่ประมาณ500ฟองใช่ไหมครับ หลังจากที่เราฟัก500ฟองไปแล้วเนี่ยเราก็รอดูนะครับว่าผลของการขายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเราจะขายได้ไหมตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่1ของการซื้อไข่เชื้อนะครับ ข้อดีข้อที่2ของการซื้อไข่เชื้อนะครับนั่นก็คือต้นทุนในการเริ่มต้นต่ำนะครับ สมมุติว่าเราต้องการซื้อไข่เชื้อมาประมาณ500ฟองเดิมนะครับเราสามารถกำหนดต้นทุนได้เลยนะครับว่าต้นทุนของเราประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเราต้องจ่ายเป็นค่าสถานที่เลี้ยงนะครับหรือว่าค่ากรงเลี้ยงครับค่าพ่อแม่พันธุ์นะครับและก็ค่าอาหารในการให้นะครับคือในตอนต้นเนี่ยต้นทุนในการเริ่มต้นจะสูงกว่านะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งเป็นไข่เชื้อมาเนี่ยก็คือจะจบเลยนะครับ เราสั่งมาแค่ไหนค่าใช้จ่ายของเราก็จะจบอยู่ตรงนั้นเลยนะครับอันนี้คือข้อดีข้อที่2ครับของการซื้อไข่เชื้อครับ ส่วนข้อเสียของการซื้อไข่เชื้อนะครับข้อเสียก็คือต้นทุนราคาต่อฟองจะสูงกว่าเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อเสียของการซื้อไข่เชื้อนั่นเองครับ ต่อมาเป็นข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์บ้างครับ ข้อดีข้อที่1เลยนะครับนั่นก็คือราคาต่อฟองถูกกว่านะครับเหมือนที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงตลอดทั้งปีนะครับค่าเฉลี่ยของราคาไข่เชื้อนกกระทาต่อฟองของเราเนี่ยจะถูกกว่าการที่เราซื้อไข่เชื้อมานะครับก็คืออาจจะถูกกว่าประมาณ2เท่าเลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่2ครับนั่นก็คือทำให้เราฝึกฝนการเลี้ยงได้นะครับเพราะว่าในระหว่างการเลี้ยงเนี่ยเราต้องมีการดูแลมีการให้อาหารใช่ไหมครับก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนการเลี้ยงไปในตัวนั่นเองครับและในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์หรือว่าเราอยากขยายให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยเราก็สามารถทำโมเดลเดียวกันได้นะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์แล้วครับคือการขยายเนี่ยก็จะทำเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าทำสเกลให้ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองครับ ส่วนข้อเสียของการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับนั่นก็คือใช้ต้นทุนในการเริ่มต้นมากกว่านะครับอย่างที่บอกไปครับเพราะว่าเราต้องทำสถานที่เลี้ยงหรือว่าทำกรงเลี้ยงนะครับแล้วเราก็ต้องซื้อพ่อแม่พันธุ์มาก่อนนะครับแล้วก็ในระหว่างการเลี้ยงเนี่ยกว่าที่นกกระทาของเราจะออกไข่เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ทุนประมาณนึงนะครับเพื่อซื้ออาหารมาให้นะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับนั่นก็คือมีความเสี่ยงในเรื่องของการตลาดนั่นเองครับเพราะว่าสมมุติว่าเราซื้อมาในพื้นที่ที่เรายังไม่รู้ว่าผลประกอบการหรือว่าการขายจะดีหรือไม่ดีนะครับเราก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาใช่ไหมครับ และหลังจากที่เราซื้อมาเนี่ย นกกระทาของเราก็จะไข่ต่อเนื่องครับก็คือมีไข่เชื้อให้เราต่อเนื่องครับแต่ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยไม่เป็นที่นิยมนะครับแบบนี้ก็คือจะเกิดความเสี่ยงนะครับ จะแตกต่างจากการซื้อไข่เชื้อนกกระทานะครับเพราะว่าเราจะซื้อมาเป็นชุดใช่ไหมครับหลังจากที่เราฟักดูแล้วเนี่ยลองขายดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าขายดีเราก็ซื้อมาฟักต่อหรือว่าค่อยขยับเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้ครับ แต่ว่าในกรณีของพ่อแม่พันธุ์นะครับถ้าเกิดว่าเราขายไม่ดีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีพ่อแม่พันธุ์อยู่นะครับเราก็ยังต้องดูแลเขาอยู่นะครับอันนี้คือจะเป็นข้อเสียของการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นั่นเองครับ โอเคครับ และนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับการเปรียบเทียบระหว่างการซื้อไข่เชื้อกับซื้อพ่อแม่พันธุ์นะครับ คือทั้งสองอย่างเนี่ยไม่มีตัวไหนที่ดีกว่าตัวไหนนะครับ เพียงแต่ว่าแบบไหนจะเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนนะครับ และก็จะเหมาะกับพื้นที่ไหนนั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมีความคิดว่าอยากจะลองฟักไข่นกกระทาดูนะครับ แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะซื้อไข่เชื้อนกกระทามาฟักดู หรือว่าเราจะซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยงนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ